ดินแล้วเอาเลยปีซอยพ่อพริกเลย เอาซอยพ่อพริก เออนั่นดันดัน
เอาดินไปหม่องนี้บ่ล่ะ
<laughs> บ่ฮู้ละ
เออ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เสียง
ยัง
ใส่เสียง
ใส่ไว้
ข้าแต่ขาบหญ้า
ยัง
<laughs> เออ สวัสดีค่ะ ปีวะ สวัสดีแม่แม่จ้า
สวัสดีครับ มามามาเอ๊ะมาต้องลงไป
แซ่บ
มากิน
ย่ำอื่นนี่บ่อยากเดิน เวลาปล่อยให้กินนี่ เดินดีนะ วันนี้ทหารหญิงนะคะ
เฮ้ย
พุ่นเบิ่งโบขาดผมกะหูมือนี้นักสู้เด้อมือนี้
เฮ้ย
นักสู้นักสู้หญิง
ปล่อยยางนี่ล่ะยางบ่ทันมันจะมือ
มาสิเบรกกะเบรกจึกบัดหนึงอะโลดเนาะ
เออเก็บไว้เนี่ย
บรรยากาศแดดร่มลมตกนะคะมื้อนี้บรรยากาศวังหันเป็นมืดอึมครึมอึมครึมว่าฝนสิตก
เฮ้ย โอ้ยแล้วก็โดนไม่แซ่เลยเนี่ยพอยางบ่
เฝ้าเฝ้า
เด็กน้อย
เฝ้าไปน้ำหมูจากว่าสิมีหมูย่างบ่ไปเลาะไปเลาะไปเที่ยวกันย่างไปน้ำหนวดไปพร้อม
โอ้ยโอ้ยจะแม่นเนาะหมูจักยางกะตาเฮ้ย
เศร้าเก็บยัง
เออเฮ้ย
รถเพิ่นรถเพิ่นว้าโอ้มิ่งเขาได้ดินแล้ว เอาเลยปีซอยพ่อพริกเลย เอาซอยพ่อพริก เออนั่นดันดัน
เอาดินไปหม่องนี้บ่ล่ะ
<laughs> บ่ฮู้ละ
เออ
เออ
เอารถมาเกียรไว้เนี่ยพี่ขึ้นเด้อ
เออสิเฮ็ดหม่องอาบน้ำวะติติสิเฮ็ดหม่องอาบน้ำโอ้สิเฮ็ดหม่องข้างทาง อาบน้ำไว้ถ้าเบิ่งผู้สาว
โอ้ยดันไปทางพุ่น
ดันไปพุ่นดันไปพุ่นอย่าดันมาพี่โอ้ยหน้าแม่ <laughs> อ๋อ
มามาพ่อใหญ่พี่ดันดันไปทางพุ่น
มาดันจากพี่แม่เข้าไปพุ่น มาดันทั้งพี่ โอ้ยรถแมคโครจังได้ดันบ่หูทางวะเอาไหมเอาไหมเอาไหมเออ ดันทางนี้เข้าไปตันตัว
เฮ้ย
เอา
เอ้ยไปทางเจ้า
มักมองหันเนาะมันเย็นเนาะ ดันลงไปอุ้ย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 เบิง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 เออเดี๋ยวแม่ดันลงไปพุ่นเออดันไปพ่อเพียกพุ่นแม่เอ้ย เอา
บ่แม่นเทียดอันดัน
ซอยฮือกวนเนาะบัดนี้เนาะ
งามสินะ
จักมาซอยฮือมากวนเนาะ
เด้ เต็มรถเลยเห็นบ่นั่น แม่นสั่งงานให้คุณตาเลยเด้ไปมา
มาหางานเพิ่มให้คุณตาแต่แท้นี่ จักรถนี่
ไป
เอาไม้มือนี่อีกบ่จ้าโอ้ ดินมันงามอยู่มันเป็นดินล้วนมันงามอยู่ ดินงามอยู่ นี่
ตัวนี้มัน แห้งไงดีเป็นยังไง
ปะแป้งได้ฝ่ายเดียว
เอาไว้ แม่น
เอามิ่งเพิ่นดีโพดนี่เพิ่นสิอาบน้ำหมองนี้อาบแล้วแล้วเพิ่นก็มาถูต้นไม้หมองนี้ล่ะค่ะนี่ถูต้นไม้หมองพี่ปีนี่ปะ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 แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่
ตัวหนึ่งมา
แต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่ เอ้ยเอา
หน่อย
ไปแล้วพ่อใหญ่เสม
ไป
น้องย่างแล้วน้องย่างแล้ว
มา
โอ้เอาลงผุ่นน้ำตีผุ่น เอาลงข้างในน้ำ โอ้เอาลงหมองขอนผุ่นน้ำ
มาบ่ต้องเห็นบ่คุณตามีงาน
โอ้เอาเจ็ดรถ โอ้ ตี พอเอาอยู่รถละ 35รถมันอันดินมันมาไกลไปลูกไป
หาดินยากเด้หนาหน้า จ้าก่อนจ้าคุณตาก่อน้ใจสวย
โอ ได้อาบฟังเดียว
ไปสวย เรียนดูบ่ได้ดอกคุณตาสิมีงานหลาย
เดี๋ยวงานสิเก่าพ่อใหญ่หลายก็เก่า
แล้วจะได้จ้าง
งานพ่อพริกสิหลายก็เก่าติบ่แม่นไปซอยบ่แม่นไปซอยดันได <laughs> ตัวป่วนเด้ งานงอกงานงอกพ่อพริกงานสิงอก
ดินม่วนพุ่นแล้วมัน
ดินเป็นดินอันทรายปนดินอันนี้เนาะล้วนเนาะ มันก็มวนผดแล้ว
โอ้เรียนแล้วย้ายอันนี้มาหน้าบ้านนี่
<laughs> ปลดทุกข์ <laughs> เล่นแล้วปลดทุกข์ว้าวบุญชูเขามาแต่ไต่เขาคือแต่งหน้าวะ
งานตัวนี้
ฮะเขาไปแหงงานใส่เขาคือได้เขียนหน้า ไล่ทำทายหน้าแดงตึงกึงเลยบุญ พอเงินพอเงิน มาเบิ่งฟังนี่ว่าได้ปะแปลง <laughs> ปะแปลงเครื่องเดียว โอ้เนาะ
ไป
ก็ฟ้าวฟ้าวเด้เพิ่นว่ามันค่ำแล้ว
พาทหารออกมาทำธุระ
ผุนเพิ่นคุณครูโจ คุณครูโสพาเด็กหน่อยออกมาทำธุระแล้ว ไหวร้าย เตอร์ ไปเลาะตรงพุ่น เสียงน้องเพิ่นเอิ่นเอาพี่เพิ่น
ไปแม่ป้าใส่ไปหา
พาแม่ฟ้าใสไปเดินละมั้ง
ไปหาผู้บ่าว
ไปหาผู้บ่าว แม่ฟ้าใสไปหาผู้บ่าว เฮ้ย โอ้ พนักงานก็พากันล้างพี่บัวเขียวแหม <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว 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 ไปหาเสบียงเขาพุ้นแล้วเนาะ กะฮู้หม่องเนาะ กะแล่นไปหาเสบียงเลย ว่าจั่งใดพี่ทอง บ่ต้องเห่า กาแฟบ่ได้มา บ่ต้องถาม บ่ต้องถาม กาแฟบ่ได้มา เก็บมา เก็บมาให้น้องนำ เอา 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 สิไปไส ป๊าด เขามากินสับปะรดเขาตัวนี้แหม เออ แล่นมาแล้วมาลวงหาหม่องกินเอาโลดวะนี่แหม เตลิดไปหาสับปะรดเขาแล้ว หิ้วหนีเขาอาดลาดพี่น้องเอ้ย หิ้วหนีเจ้าของบ้านอีกต่างหาก เออ โอ้โห โอ้ หนังตีน แสดงหนังตีนภายใน นี่ โชว์พลังภายใน หมดแล้วจั่งสิไปหาน้องเด้อบัดนี้ อันที่เอามามันสิหมดแล้ว แล้วสิไปรอกินของอุ้มเด้อบัดนี้ ถูแล้วๆ เอาหม่องตุ่มมาถูต้นไม้ออก ถูหม่องตุ่มแหม มันสิได้ยุบลงแหม เร็วๆ โอ้ โอ้ เลือกเอาเลยเนาะ สิเอาเสาต้นใด โอ้ พอดีเลยล่ะ <laughs> เสาต้นนั้นกับต้นนี้ความยาวของพี่ปีได้เลย พอดี เอาฝั่งนั่นแหน่ เข้าแหม กินบ่หย่ำบ่เคี้ยวเนาะ เบิ่งว่า ยัดใส่ ยัดใส่ บัดนี้ก็ขับถ่ายยาก ฟันเพิ่นแฮงบ่ดี แต่บอมากินสับปะรดเฮียนเขา เดี๋ยวของเฮาก็ได้ประมาณวันที่เท่าใด26บ่ หมดแล้วก็จะจอบร้อยอีก <laughs> ว้าโอ้พี่ต้อง เขาดีตัวเขาย่างอันนี่เจ้า เขาบ่ย่างขามเจ้าไปนี่เขาย่างหลบเจ้าอยู่ นั่นว่าละตัวของเจ้าของหมดก็เล่นมาหาน้อง
ไปบ่ได้ อ่าน
สิไปหับแม่ไก่สิไปหับแม่ไก่ <laughs> ว้าว
ไปหาของบักนัดเจ้านี่
เห็นแม่ไก่พะลุงพลังว่าแม่นมีแนวกินจะสิแล่นไปหับแม่ไก่ โอ้ยเนาะแต่แหล่นแต่เอ้ยเอออ่อนกันเอาอ่อนอ่อนอ่อนย่างหรอบักนัดเขา <laughs> ไปอีกแล้วอุ้ม <laughs> อุ้มเอ้ยอุ้มเขาหล่อเอาบักนัดแล้วก็ไปอีกแล้วผุนอาดลาดโอ้ยผุน <laughs> คักคักคัก
เด้อแต่ผมมาหาอุ้มพากลับบ้านเด้อบัดนี้
เออมาหลอกกินแต่ของเขาอ่ะ มันลักของเขาไปเป็นแล่นหนีเขาเยี่ยกลับบ้านนะคะ ไปออกเลาะไปหาออกเลาะ ไปเลาะไปเลาะโอ้
กำลังว่าสิไปยืมเครื่องล้างเขาไปล้างรถ
<laughs> เขาแบกเขาเฮียนแล้ว <laughs> เขาแบกเขาเฮียนแล้วเครื่องล้างรถเขา <laughs> ล้างพี่บัวเขียวนะคะบัวบอนโอ้ยว่าสิให้พี่ปีมาซอยล้างอยู่เขาคือล้างเร็วไว้แท้เขาคือล้างเร็วไว้แท้โอ้มีการผายลมอีกโอ้เขาลือออกแล้วละตัวนี้โล่งเลยบัดนี้โล่งเลยค่ะโล่งเลยหลังบ้านน่ะรื้อออกไปแล้วโล่งมากเลยโอ้โล่งมากเลย <laughs> นกมาส่องกระจกเตไปจังได้โครงการตักกะแตนใหญ่หรอไปใหญ่แล้วพ่อจะได้ขายละเตโอ้อุ้ยขอกคนบักยางใหญ่มีสองรุ่นนะคะมีสองรุ่นอุ้ยลุงกินน้ำโอ้หลังเยี่ยมอองเลยเนาะพูดอะเดียมมองมองเอ้ยคักคักคักวัดสิมาแซวเบาจักหน่อยผู้เบาก็เลยล้างรถแล้วหมดจ่อย <laughs> เออลักกี้มาหับแล้วลักกี้มาหับแล้วเฮ้ยเพื่อนกาแฟว่ามาแตาใสคือบ่หูเรื่องว่าคือบ่ได้ไปนำว่ากาแฟว่า ข้าแต่นอนดิ นอนหลงติ บ่ได้ไปนี่เขา เออ ปีมาตาไส คือบ่บอกแน่ เออ คือบ่บอกแน่ กาแฟว่า บ่ได้ไปนำเลย เออ โอ้ย เสียแม่เปื้อนหมดตัวนะ อันละ อันละ พวดแม่เพิ่นกับพ่อแม่เพิ่น คุยเก่งคัก มาตาไสอีหล่า มาตาไส เขาว่า โอ้ย เดินตามกันเป็นขบวน ถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อจ้า อาจาก็ลูกจาก็เร็ว ใจสวย เสียง เออ ให้แม่ตายใจสวยกัน ใจสวย เอ้ย เจอกันใหม่จ้า โอ้ กาแฟก็ว่าบ๊ายบาย ว่าซั่น